ต้องไปให้มิวสิกสอนแล้ว
ฮะ
ต้องไปให้มิวสิกสอน
ทำไม
สอนผ่อนสอนผ่อน
สอนผ่อน
ตอนนี้โดนยึด
มิวสิกช่วยแจ็คหน่อยเร็วแจ็คเส้นยึดมิวสิกมาช่วยผ่อนหน่อย
<laughs>
ผ่อน
มิวสิกผ่อนเก่งอะ
เฮ้ยผมไม่เคยผ่อน
<laughs> ผ่อนแรงเก่งอะมาช่วยแจ็คก่อน
ผมไม่ได้ผ่อนเลย
จริงนะน้องเอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูอีกที
๋ยไม่เคยเห็นใครจะมาเมา
ใครจำมัม
ได้ใช่ไหม
ก็น่าจะพอจำได้
ตีให้ตายเลยพี่รัก เอาใหม่
จำเนื้อ
ไปยืนตรงเอางี้ครูจะอยู่ตรงนี้หนูไปยืนฝั่งนู่นเราจะได้แบบว่าใช้เสียงได้มากขึ้นด้วยเออแต่อย่าตกน้ำนะ
ครับ โหผมยืนฝั่งนี้เลยเหรอฮะ
แค่ตรงนั้นพอเออแค่ตรงนี้ก็พอลูกแค่โค้งเนี่ยโอเคส่งเสียงมาถึงครูให้ได้นะ ส่ง feeling มาให้ถึงนะขนาดเราอยู่ห่างกันแค่แค่สองเมตรกว่าเอง
ส่งฟีลลิ่งเลยอ่ะ ผมจำเนื้อไม่ได้เลย
<laughs> จำได้ให้ปากมันเป็นตัวช่วยจำมิวสิกอย่าเอาอย่าเอาสมาธิทั้งหมดไปคิดถึงเนื้อเพลงแล้วนะ
ครับ
มิวสิกต้องให้ต้องให้บางส่วนของร่างกายช่วยจำไปละ ต่อให้พรุ่งนี้ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้เกิดต้องร้องจริงๆขึ้นมาสมมติเป็นพรุ่งนี้เป็นวันคอนเสิร์ตนะคะขึ้นเวทีเนี่ยเหมือนเหมือนเราต้องมี auto แล้วว่าลูกมีอัตโนมัติอยู่ในตัวละดนตรีขึ้นปุ๊บมิวสิกต้องแบบว่าถึงแม้จะเวียนหัวอยู่จะจะเบลอจะอะไรก็ตามมันต้องมาได้ทั้งเพลงอะนะครับ
อิน ครับ
มาลองดู
อันนี้ผมเข้าใจครับเพราะว่าอย่างเพลงเป็นเพลงร้องไปก็แบบว่ารู้รู้เลยว่าแบบว่าไม่นึกถึงเนื้อ
ใช่แต่มันก็มาได้
คือร้องไปแล้วว่าปากเราไปเองอะไรเงี้ย
ใช่เพราะจริงๆอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็พยายามทำให้มันเป็นอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวมันก็ได้ถ้าหากทำเรื่อยๆลูกมันจะมาเอง
เจ้าเปลี่ยน คือเพลงเนี้ยผมถ้าเกิดร้องไปเรื่อยๆร้องได้นะครับแต่คือ บางทีจะเอาท่อนหลังเข้าใส่เพราะว่ามันเมโลดี้แบบปุ๊บปุ๊บนะครับ
ครูถึงได้บอกว่าต้องคิดเป็นภาพไงลูกถ้าหนูคิดเป็นภาพมิวสิกวิดีโอแล้วมันต่อต่อกันนะลูกหนูจะไม่มีทางหลุดเนื้อเพลงเลย แล้วมันช่วยเราจำแล้วมันทำให้เราอินกับเพลงมากขึ้น
เป็นลางสังหรณ์
แบบว่ามันก็ต้องนึกท่าแบบว่ามันต้องคิดเป็นภาพอะ
เป็นลางสังเป็นลาง
ลางสังหรณ์มันเป็นยังไงดี
เป็นลางสังหรณ์ทีนี้ป่ะครับ
เป็นลางสังหรณ์ตัวนี้ไงลูก
เป็นลางสังหรณ์
ดึงลางสังห รณ์ใช่ปะ เมื่อตอนวันลอยกระเอออย่านะ
สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง
อย่านะ เอาแค่นี้พออ่ะส่งเสียงมาให้ถึงครูให้ได้พออยู่ตรงนั้นแหละมา สามสี่ เป็นลาง
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง
หวานหวาน
กระทงสองเราแยกทาง
ดีลองนึกภาพดู
กระทงเจ้านั้น ล่องไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลง
สวัสดีค่ะครูสวัสดีค่ะ
ทาง ลอยคว้างหาทางไม่ เจอ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้น พี่ก็กังวลไม่หาย เอาคิดกลุ่มในหัวใจ กลัว
กลัวใคร
กลัวใคร
เขามาเขา
เขา เขา กลัวใครเขามา
ไม่ใช่
แย่ง
กลัวใครเขามา เขา
กลัวใคร
มา เขา
เขา
ลงต่ำเขามาแย่ง
กลัวใครเขามา กลัวใครเขามาแย่ง
เธอ
กลัวพี่กับน้อง กลัวพี่กับน้อง น้องเลยดีกว่า
ใช่ ถูกค่ะ ขึ้นไปเลยนะ
กลัวพี่กับน้อง แยกทางหากัน
ไม่เจ
แยกทางหากันไม่เจอ
ตรงนี้อย่าลองยืด
กลัวใครเขามาพลาก
โอเค ขอส่วนใหม่ครับ กลัวพี่
พี่กับน้อง
นั่นเป็นน้องเลยไม่เอาไม่เพราะลูก น้อง น้องเอาอ่างยาวอีกนะสวัสดีค่ะ
น้อง
สวัสดีค่ะ
น้อง
เออ เอาอย่างนี้ลูกสามสี่
กลัวพี่กับน้อง
กลัวพี่
น้อง
อันนี้สวย
กลัวพี่กับน้อง แยกทางหากันไม่เจอ
อันนี้ดีกว่า
กลัวใครเขามาพลากเธอ เหมือนดังกระทงหลงทางลา
หายใจ
ร้ายหายใจด้วยเหรอ
หนูหายใจตั้งแต่ก่อนลางลูกหายใจสามสี่หายใจแล้วค่อยลาง
ลา ลา
หายใจเยอะ
ลางร้ายวันลอยกระทง
ๆหายใจ
บอกเรื่องราวโดยตรง
หายใจ
ว่า
ความรัก
ว่า
ความ
ว่าครับว่าต่ำครับ
รัก ว่าสูงค่ะ ว่าความ
ว่าว่า
ว่าความ
ว่าว่า บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรัก
ว่าความรัก
อ๋อความ
ขึ้นไปลูกขึ้นไปเลย
บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเราอับปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีไม่สมใจมุ่งหวัง
กระทง
กระทงของ
พี่หลง
กระทงของพี่หลงทาง ลอยคว้างหาทางไม่เจอ
ใช่ปะ
ลอยคว้าง
ใช่เนื้อเนื้อเพลงใช่ตรงนี้ปะครูก็จำผิดเหมือนกันนะเนี่ย
กระทงของพี่หลงทาง อ้างว้างหัวใจลอยวน
ตรงนี้อย่านานไปเพราะขึ้นเพนไม่ทัน
ลอยวนเพ็ญเดือนสิบสอง
นึกถึงพระจันทร์
พี่ล่องกระทงเดียวได้ ปีนี้ไม่มีหวานใจ
มีไหมลูกมีไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อมองไฟแทน
หวานหวานกล้อง
อ๋อแมวจริงเหรอ โอเค
ปีนี้ไม่มีหวานใจ
เคียงกาย
เคียงกาย
เหมือนใคร
เคียงกายเหมือนใครหลายคน เคียงกายเหมือนใครหลายคน เหมือนใคร เหมือนใคร
มันใครหลายค
เคียงกายเหมือนใครหลายคน
น
กระทงอ้างว้างใช่ครับอย่างนี้ได้ครับ
อ้างว้าง ว้าง
กระทงอ้างว้าง
ว้าง จริงๆเขาใส่ลูกคอแต่เราจะใส่หรือไม่ใส่แล้วแต่ได้หมด
กระทงอ้างว้าง
ว้าง
ล่องไปกับสายน้ำบน
ไป กับ แต่อย่างแงนนะลูกลงมา
เปลี่ยนความรักที่มื
ที่มืดเปรียบเปรียบลูกไม่ใช่เปลี่ยน
ดมน เปรียบเปรียบความรักที่ม
ความ รักที่มืืดมน
ดมนตกลงเปรียบเปรียบใช่ไหมครับตอนแรกเขาพิมพ์มาเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เปรียบครับเปรียบ ใช่แล้วครูไปเขียนให้ใหม่ไงว่าเป็นเปรียบ
เปรียบความรักที่มื
มืดมน
ดมน หาคนร่วมทาง
ทาง
ไม่มี
ถูกแล้วแต่ตอนนี้ กังวลเกินไปแล้วก็เวลาร้องอะมิวสิกเหมือนกับเกรงเกรงเยอะมากเลยลูกตอนนี้มิวสิกอย่าคิดเยอะนะครับคิดยังไงก็ได้อย่างเมื่อวานนี้ที่พระแพงทำครูน้ำตาซึมได้เพราะอะไรเพราะพระแพงคิดตามเพลงหมดเลยนะลูก แต่ว่ามิวสิกคิดหรือยัง
ครับ
เอาออกสิ
ตอนนี้ก็
อ่าตอนนี้คิดหรือยังลูก
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คิด
เออ
คิด แต่ว่าคือ
คิดออกไหมว่า feeling ของเพลงนี้มันคือยังไง
ตอนตอนแรกผมก็พยายามคิดภาพ